นี่คือรายการที่วางแผนนานที่สุดในประเทศไทย พี่ตลกอะไร สภาพ
แค่เห็นสภาพ
เทพองค์แรกที่เราต้องเอามาจุติเรื่องอาหาร
ของทะเลคือเป็นใส่ลงไปในถังในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อย่างที่เราเห็นข้างล่างอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
อันนี้ก็คือความรู้เลยนะ
แนะนำ อร่อย
ผู้ชายนี่เอาไปทำอะไรกินถึงอร่อยครับ
กินสดๆ
กินสดๆกูว่าแล้วแล้วถ้าวันนั้นเขายิงแม่ขึ้นมาทำไง
มึงต้องยิงให้โดนกูเลย
มึงต้องออก
ถ้ามึงไม่โดนส่วนอื่นกูจะลุกขึ้นมาฆ่ามึง
แม่ไม่ดุมึงแซวได้เลยเนี่ยเร็ว
จำตอนเดทไม่ได้จำตอนเลิกได้โคตรดีเลย
ตามตำนานเล่าขานชนใดครอบครองอำนาจที่ปลายลิ้นได้ชนนั้นจะครอบครองได้ทั้งโลกาดึงดูดให้เจ้าปีศาจวัวผู้คลั่งรักในอาหารคาวสายหมูเนื้อเขาหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้ลิ้มรสกระยาหารขั้นเทพมากับคิวปิดองอีเตอร์สายสัตว์ปีกฉีกทุกกฎของอาหารโอ้ว้าว สองพี่น้องลิ้นทองตัวเมพเทพกระยาหาร หนึ่งสอง
เข้ารายการ
เอารายการ
ใช่
ตอนมึงเดินมามึงเคยใส่ใจพวกกูไหมมึงดูสภาพอย่างพวกกู
เขานั่งแดกข้าวเนี่ยปีกกูก็ไปเกี่ยวปากเขาตอนเขากินก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยแล้วนี่พี่คนนี้นั่งขำอยู่พวกกูเดินผ่านเนี่ยโอ้
แล้วเนี่ยมึงเอาซูเปอร์ตามาทำอะไรเนี่ยทุกวันนี้แทบจะไม่เป็นนักร้องไม่เป็นนักร้องหมดแล้วมึงดูดิ
โหนี่ ต้องยอมนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นช่องไม่มีคนดูพอเริ่มแต่งตัวแล้วคนเริ่มชอบ ผมจะบอกว่านี่คือรายการที่วางแผนนานที่สุดในประเทศไทย
โลโก้เนี่ยเสร็จมาจะ2 ปีแล้วมั้งเพิ่งได้ถ่ายครั้งที่แล้วจองมาแล้วด้วยก็ไม่ได้ถ่ายทำไมพี่
ติดโควิด
ใคร
มึงนี่แหละ
<laughs> มันเลือกไม่ได้
แต่ครั้งนี้ มันเลือกไม่ได้แต่ว่าครั้งนี้เราได้มีโอกาสมาถึงแล้วเทปแรกเราเปิดที่นี่เลยครับตลาดสามย่านหนึ่งในเบญจภาคีตลาดที่ของแดกอร่อยที่สุดประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว20
ใช่ เออ
ปีด้วยซ้ำเพราะว่าตอนนั้นเพื่อนกูยังเรียนไม่จบเลยแล้วเพื่อนกูเรียนอยู่จุฬาแล้วเพื่อนมาแดกสเต็กสามย่านจานเบอร์เราสองคนนี่คือเสงเครงแห่งวงการอาหารเลยเหมือนจะรู้แต่กูไม่รู้เลยเพราะนั้นเนี่ยกูต้องพามึงมาหาเทพกระยาหารคนที่รู้จริงเกี่ยวกับอาหารแล้วก็บอกวันนี้คือถิ่นของเขาขนาดมาถึงนี่เลขากูบอกว่าเดี๋ยวหาที่จอดรถให้เขาบอกไม่ต้องพี่สนิทกับทุกคนที่อยู่ในนี้
อ๋อ อืม อืม เฮ้ย
เพราะนั้นเดี๋ยวเข้าไปเลยข้างใน
อย่าบอกว่าตอนนี้คือป่าขี้เขาเลยนะ
พูดอะไร
คือเจ้าของถิ่นไง คนแบบคนเก่าคนแก่เรียกว่าป่าขี้ เหมือนแบบนักเลงกิโลเดียว2 กิโลอะไรเงี้ย
พี่ก็ยังขำกันอยู่เลย พี่ตลกอะไร สภาพ
แค่เห็นสภาพ
สามย่านแหล่งรวมอาหารระดับเมฟขิงขิงของจริงระดับตำนานและที่เดินทางมาวันนี้ เพื่อมาทะลวงสูตรลับระดับตำนานกับเจนาซีฟู้ดกู๊ดเวอร์นะครับ ทั้งความสดที่การันตียังก็ออกเรือไปกับเจนาแล้วก็โดดกัดมันตรงทะเลนั่นแหละ มาที่นี่ไปเลือกของสดชั้นหนึ่งแล้วกระโดดไปรอที่ชั้นสองของดีตามมาแน่นอน เจนาคือคนไหนครับสวัสดีครับ
เวลาพวกนี้ไม่สบายอยู่บ้าน
อ๋อเจนาไม่สบาย
อ๋อ
เราเลือกตรงนี้เลือกสดๆแล้วก็ทำสดๆตรงนี้แล้วก็กินข้างบนชั้นสองเงี้ยเหรอ
ได้
โอ้ยโอ่ง
พี่ดูกุ้งแม่น้ำดิ กุ้งแม่น้ำใช่ไหมครับ
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่จริง
งี้โลเท่าไหร่อะครับ2 ขีด
กิโลละ 1,300
โล 1,300
1,300 เอ้ยไม่แพงนะ
ก็ตัวเดียวนะ <laughs> โลนึงอะ
เออ
แล้วดูดิ เต่าเต้ยกับจาระเม็ดอันนี้จาระเม็ด
มึงรู้ได้ไง
พี่ดูสี อันนี้กูเดานะ แต่อาจจะถูกอ๋อ
อันนี้ปลาอะไรจ๊ะ
อันนี้จาระเม็ด
อันนี้ เอ้ย
อ๋อ นี่จาระเม็ดถูกแล้ว แต่ว่านี่ก็เต่าเต้ยแต่มันตัวเล็ก
เชี่ยมึงเก่งว่ะไอ้โอง
ผมอะ
พี่คิมเนี่ยมากินที่นี่บ่อยไหมพ่อ
ก็ตั้งแต่ไม่ดังตรงนั้นดัง
ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วจ๊ะ
ก็ตั้งแต่ไม่มีลูกชายอ่ะจนกระทั่งมีลูกชายอายุ40 กว่าแล้ว
พี่คิมเป็นลูกชายแล้วเหรอครับ
ไม่ใช่หมายถึงลูกชายเจ้าของร้าน
อ๋อเฮียตกใจหมดเลยกูว่าพี่คิมเป็นลูกชายกูยังไม่รู้เรื่องเวลาเขามากับมีมากับผู้ชายบ้างไหมพ่อ
ไม่เห็นเลย
แน
ก็มากับผู้ชายผมคนนี้นั่นแหละที่มาด้วยกันเนี่ย
่ พี่คิมกับพ่อมีซัมติงแล้ว
อ๋อ
อ๋อแซวเล่นตกใจหมดกูนึกว่าพี่คิมกับพ่อเมนูอะไรที่พี่คิมมาต้องสั่งเลยอ่ะพ่อ
ปูทะเลทอดแล้วผัดผง ปู
ปูทะเลไปทอดผัดผงกะหรี่
อันนี้เดี๋ยวนี้มันผมไม่ได้ทำปูแล้วพวกผม
อ๋อเพราะถ้าทำปูมันเป็นมันเหมือนมันต้องฆ่าพ่อไม่อยากฆ่า
อ๋อ
อันนี้เป็นพวกแช่แข็งมาแล้วพ่อสบายใจขึ้นหน่อยแต่ยังสดอยู่ไหมพ่อ
อืม
สดอยู่แล้วก็
อ๋อสดแค่ไหนนะ
ก็ลองได้คุณพ่อบอกว่า
เดี๋ยวใจเย็นไอ้เหี้ยพ่อไอ้สัตว์ โอ้เนี่ยมึงพร้อมขึ้นไปเจอเทพยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมนี่กูรอเลยเพราะหิวแล้วกูเห็นแค่ตรงนี้เดี๋ยวให้เทพเลือกให้ว่าจะต้องกินอะไรเจอกันบนครับ
อ่า
มึงเห็นยังมึงเห็นเทพเรายัง
เห็นแล้ว
มึงว่าด่าเราไหมมึงดูสภาพอย่างนี้เขารู้ใช่ไหมว่าเราถ่ายแล้วสะกิดบอกแม่ซะหน่อยไหม
กลัวแม่ด่า
มึงอย่าไปกลัวอะไรเราเป็นพิธีกรโอ่งเราเป็นพิธีนี่รายการไปแล้วเนี่ยไป
ก็พี่เพิ่งพูดเมื่อกี้
เอาเหรอ
เมื่อกี้ไป10 นาทีแล้ว
อันนี้ยุ้ยเจ้าของร้านนะจ๊ะ
คุณยุ้ย เมื่อกี้ไปทักเขาว่าเจนาสวัสดีครับเจนา
เจนาเป็นแม่เขาอีก
อ๋อ
เทพยังไม่รู้นะเมื่อกี้ที่นินทากันไปเข้าไมค์หมดแล้วนะ
สวัสดีครับพี่เจนนิเฟอร์คิมคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
พี่คิมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เทพองค์แรกที่เราต้องเอามาจุติเรื่องอาหาร คือผู้หญิงคนนี้
รายชื่อรายการมึงบอกนิยามของรายการมึงก่อนแต่งตัวงี้ทำไม
ผมเนี่ยสองคนเนี่ยถึงแม้ดูว่าเป็นเด็กกินอาหารเก่งแต่ว่าผมเป็นสองคนที่ไม่รู้อะไรเรื่องอาหารเลย
อืม
เพราะนั้นผมว่าต้องมาตามหาเทพกระยาหารที่เขาจะเลือกสรรร้านอาหารระดับเทพ และแม่คือคนหนึ่งเลยที่ผมคิดถึงเพราะว่าอันนี้แม่กูก็ซื้อมาให้ ก็คือจัดมาให้แล้วกลัวลูกผอมกินยังไงก็ไม่อ้วน
ซาลาเปาไส้ผัก จริง
ไส้ผัก
จริง
กุยช่ายไม่เรียกซาลาเปาไส้ผัก
เอา ทำไม
พวกมึงนี่นะข้างล่างนี้ก็คือกุยช่ายอาม่าเธอก็ต้องมาตลาดสามย่านแล้ว
กูแช่อาม่าคือไส้ข้างในเป็นอาม่านะ
ไม่ใช่ หมายถึงว่าอาม่าเป็นคนผัด
อีหลานอกตัญญู
กุยช่ายเองแล้วก็มาห่อเอง
กูก็ตกใจ
ไส้ข้างในคืออาม่า
ใครจะไปกินไส้อาม่า
location แรกที่เราเลือกกันมานั่นคือสามย่านเมื่อกี้โอ่งถามเลยพี่จุฬากับพี่คิมเนี่ยอันไหนเกิดก่อนกัน
ผมไม่ได้ถามไม่ยิ้ม
มึงถามโอ่งมึงพูดไอโอ่งไอชิบหายเนี่ยมึงอย่างนี้อีกแล้ว
ผมถามว่า จุฬากับสามย่านอันไหนมาก่อนกัน ผมไม่เคยละลาบละล้วงผู้หลัก
นอกจากมึงสองคนแต่งตัวไม่ให้เกียรติกูแล้วมึงยังจะวุ่นวายกับอายุไขของกูอีกนะ
ผู้ใหญ่
เพราะว่าอะไรเพราะมาถึงเนี่ยถามคุณพ่อด้านล่างคุณพ่อบอกว่าพี่คิมอะมาเนี่ย40 ปีที่แล้ว
40 ปีที่แล้วก็ปีนี้56อ่ะ40 ปีที่แล้วก็ถูกแล้วอายุ10 กว่า
คุณพ่อแม่น
10 อุ้ยไม่ถึง10 ปีกูก็เดินตลาดสามย่านนี่มีมา50 ปีแล้วนะ
จริงเหรอ
เอางี้เด็กๆคะถ้าเกิดว่าตลาดสามย่านเป็นตลาดของคนมีอันจะกิน ในฝั่งจีนอตกคือคนมีอันจะกิน
ในฝั่งไทย
ในฝั่งไทยใช่ที่นี่จะเป็นตลาดที่แบบเป็นตลาดสดขายช่วงเช้าสินค้าต่างๆที่แบบของนำเข้าจากจีนของอะไรอย่างเงี้ยในยุคที่แบบตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วพรีเมียมขนาดไหนที่นี่มีของทะเลของทะเลคือเป็นใส่ลงไปในถังในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อย่างที่เราเห็นข้างล่างอ่ะแบบ
ข้างล่าง
ถ้าสมมติกูดูรายการพี่คิมอย่างเงี้ยสมมติพี่คิมกินนะ
<laughs> เออ
แปลว่า
ก็ดีนะคะก็ได้อยู่อะไรเงี้ย
ก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่บอกว่าก็ดีนะคะก็คือ
คือไม่ถูกปากดีกว่า
จะพูดมันไม่ถูกปาก
มันไม่มีอาหารที่ไม่อร่อยบนโลกนี้นะมีแต่อาหารที่ไม่ชอบไม่ถูกปาก เช่นเดียวกันของดีคือของที่ถูกใจไม่รู้มันอร่อยไม่อร่อยแต่มันถูกใจ
ผู้ชายผู้ชายผู้ชายก็เช่นกัน
ผู้ชายนี่เอาไปทำอะไรกินถึงอร่อยครับ
กินสดๆ
กินสดๆ <laughs> กูว่าแล้ว โอ้โหน้ำจิ้ม
ร้านนี้เป็นร้านที่ชอบมากเพราะว่ามันเริ่มต้นมาจากการที่หมีซึ่งเป็นลูกชายเจนาเฮียกับเจนาเขาเป็นเจ้าของร้านแผงปลานี่มา50 ปีความเป็นแผงอาหารทะเลของเขาก็มีของสดทุกอย่างเฮียเขาก็ชอบทำอาหารลูกชายเขาหมีเนี่ยแฟนเขาคือยุ้ยเนี่ยก็เลยมาทำร้านนี้ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น2ของตลาด
นี่เฮียหมีสวัสดีครับเฮียหมี
สวัสดีครับเฮียหมีครับ
สวัสดีค่ะนี่คือน้องชายเลยคือแบบว่า
เฮียหมีทำมานานยังครับ
4-5 ปีครับผม
อ๋อเพิ่ง
เปิดร้านเนี่ย
ที่นี่เพิ่ง 4-5 ปีแต่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นร้านปลาข้างล่างนี่50 กว่าปีครับ
โอ้
มันจะคือหอยกระพงหรือว่าหอยปกขักนั่นเองอันนี้เฉพาะหน้านี้ที่จะมีกินลองชิมดูไอหอยเนี่ยจริงๆแล้วต้องใช้มือแล้วก็ดูดจากฝามัน
ต้องดูดต้องดูด
เหมือนหอยจุ๊บปะ
เขาจะผัดให้อร่อยเนี่ยผัดแค่ใส่กระเทียมกับพริกขี้หนูแล้วก็ใบโหระพาเอาแค่นี้จริงๆ
อร่อย
เอาแค่นี้จริงๆแล้วผัดให้อร่อยจริงต้องผัดใส่น้ำมันหมูเพราะมันจะหอมมากอ่ะลองกินอันนี้เนี่ย
โอ้โห
หยิบออกมา
มันไปอยู่กันอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
มันไปนอนรวมกันอยู่ในนี้ เห็นไหม
อร่อย
มันอร่อยมากมันจะอร่อยมาก
อย่างนี้ร้านเจนาก็คือร้านอาหารซีฟู้ดร้านหนึ่งเลยป่ะฮะ
เนี่ยแล้ว
ใช่ค่ะมีบางอย่างเขาก็มีความเป็นฟิวชั่นผสมนั่นผสมนี่รวมกันอีกอย่าง
เมื่อกี้ไปทำ research ข้อมูลมาว่าพี่คิมเป็นเด็กที่แบบเดินอยู่แถวตลาดเล้งบวยเกี๊ยะ
หลิงบวยเอี้ยะ
เล้งบวยเอี้ยะ
ใช่ตลาดหลิงบวยเอี้ยะ
กูไม่ถูกสักคำเลยนี่ว่ะมันมีอะไรขายที่แบบน่าสนใจเกี่ยวกับอาหารบ้างแม่
มัน จะเป็นแบบของสดๆปลาแบบปลาจีนเคยเห็นปลาจีนที่เอาไว้ทำ
ปลาจีนเด็กปลาจีนผมเด็กปลาจีนอยู่แถวนครนายกแม่กูช็อตแล้วตอนนี้
ปลาจีนอ๋อนู่นกระบินกระบิน
ปลาจีนปลาเขาเรียกส่งฮื้อก็จะเป็นปลาที่เอาไว้ทำหัวปลาหม้อไฟที่คนจีนทำ
อ๋อ อ๋อ
อันนั้นเมนูอะไรอะพี่บ๊อบ
ปลากระพงคั่วไข่เค็มนี่ไข่เค็มแห้งมากนะ
เอาจริงๆแล้วคนจีนจะเป็นคนที่เวลากินอาหารจีนอ่ะสังเกตไหมเวลาเราไปโต๊ะจีนเป็นไง
อร่อย
<laughs>
ไอ้อันนี้อร่อย อร่อยมาก
จริงเหรอ ขนาดปริมมันตอนเปล่าเนี่ย
อร่อย
ไม่อร่อยจริงครับ
แม่
อร่อย
ปริมเอาช้อนมาชิมซิปริมจริงๆแล้วอ่ะมันต้องกินทั้งชิ้นอย่างงี้มึงหั่นทำไมวะ
เอา
เอากินใหม่ได้กินทั้งชิ้น
เนี่ยเห็นไหมดูแลดียิ่งกว่าเมียเห็นไหมเห็นไหม
นี่มันต้องกินทั้งคำ
อร่อยไหม
อืมครับอร่อย
อะไรพูดไม่รู้เรื่อง
คุณ
เขาทำไข่เค็มให้เป็นเม็ดได้ยังไงอ่ะ
ใช่เขาคั่วให้มันออกแบบแห้งๆให้มันกลายเป็นเม็ดๆเลยอ่ะ
อร่อยมาก อันนี้ก็คือความรู้เลยนะ
แนะนำ
อร่อยมาก
อันนี้คืออะไรนะหอยเชลล์ซอส XO
ซอส XO นี่คืออะไรแม่
มันคือซอสที่เอามีพริกมีกระเทียมแล้วก็ของคนจีนนะแล้วก็มี หอยเชลล์แห้งหรือเรียกว่ากังป่วยเนี่ยไปฉีกใส่มัน
รวมของดี
เป็นซอสเคี่ยวออกมา อร่อย
อร่อย
โอ้ยมันต้องกินกับข้าวอ่ะ
คือ ซอส XO มันเป็น texture ที่อธิบายได้ยากแต่ว่าถ้าใครที่เคยกินพวกแบบไอ้พวกฮ่องกงอ่ะมันจะมีความนัวๆกระเทียม
อ๋อมีนะ
มันจะคล้ายๆพริกเผานิดนึง แล้วก็มันจะหอมเหล้าจีนแล้วมีความหวานของหอยเชลล์แห้งอยู่ข้างในมันเหมือนผัดพริกเผาเนาะ
ใช่ครับ
รสชาติมันจะคล้ายๆอย่างนั้น
อร่อย
อร่อยมาก
<laughs> จะแค่ชิมได้หรือถ้าโอ่งมาทั้งทีนี่ก็ต้องดูดคัมภีร์ลับครัวสวรรค์อันนั้นเขากำลังทำหอยเชลล์ผัดซอส XO หรือเนี่ยหอยตัวอวบขาวดุจดังหิมะแรกเดือนพฤศจิกาไซส์นี้ต้องนำเข้าเท่านั้นปะทะกับซอสระดับตำนานที่สมานรวมหยินหยางแฮมยูนานและกังป่วยเกรดญี่ปุ่นโลละครึ่งหมื่นนี่มันอาหารระดับเทพสร้างชัดๆโอ้ว้าวนั่นมันปลาเก๋าเต้ยระดับราชวงศ์เนื้อปลาไม่มีช้ำบ่งบอกถึงที่มาที่พิถีพิถันดุจดังราชรถฟักทองส่งตรงถึงมือเจนานั่นซีอิ๊วแรง top secret ที่ต้องเคี่ยวถึง2วันปิดจบด้วยราดน้ำมันฉ่าส่งท้าย finale เมนูสุดท้ายนะครับปลากระพงคั่วไข่เค็มเด็ด สวรรค์ยังต้องต่อคิวปลากระพงไซส์ legendary ตัวเกือบ 20 โลไซส์นี้เนื้อมันจะแน่นเพราะมันว่ายทวนน้ำลึกกล้ามเนื้อระดับไมเคิลเฟลป์สเอามาผัดกับซอสไข่เค็มที่มีวิธีทำให้ไข่แตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆดุจดังเม็ดฝนต้นฤดูมันไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแน่ๆฟินระดับสวรรค์ชั้นนี่มาแล้วดิ
นี่คือปลาเต่าเต้ยใช่ไหมแม่
เต่าเต้ยเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือปลาจระเม็ดน้ำลึกค่ะ
แล้วก็อันนี้กั้ง
คั่วพริกเกลือ
คั่วพริกเกลือ
โอ้นี่เขาแกะไอ้นี่ออกแล้ว
อันนี้อร่อยแน่นอน
เอาแต่เนื้อมันมา
แต่ว่าปลา เรียบร้อยโดดแม่ด่าแน่โดดแม่ด่าแน่ว่าอายไป
ไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่า
จริงๆพี่คิมเป็นคนดุไหมแม่
เป็นคนใจดีแต่ว่าจะดุตอนที่อะไรที่มันไม่เข้าที่เข้าทางอ่ะจะดุบอกว่าทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะทำไมไม่เป็นอย่างนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไปทำ The Voice มาด้วยกันอ่ะแกเป็นคนไม่ดุเด็กนะ
เนี่ยช่วยโค้ชห้องอะไรขนาดนั้น
โค้ชพ่อหวังดีโคตรๆแล้วก็เป็นคนสอนทุกคนทุกทีมสอนแม่งไปถึงโค้ชอ่ะ
ครับ
ไม่ได้สอนคุยกันเฉยๆ
จริง เขาเป็นคนแบบหวังดีกับทุกอย่างจนคนภายนอกอ่ะมองว่าดุแม่ไม่ดุมึงแซวได้เลยเนี่ยมึงแซวตีนกาแม่เลยนี่แซวเลยแล้ว
หอมมากเลย
อี
ผมเคยดูรายการที่โดนแกล้งที่ไปไอ้ลุงอบไก่แล้วลุงมาโดนทวงหนี้อ่ะแล้วพี่คิมด่าเจ้าหนี้อ่ะเจ้าหนี้หนีไปเลยอ่ะ
คือจริงๆแล้วอ่ะจะเป็นคนที่จริงดีกว่าในความจริงของเราอ่ะก็คือต้องมาเหมาะสมด้วยนะเพราะมึงดิมึงต้องการความจริงไปทำอะไร คนที่จริงเกินไปและทำร้ายจิตใจคนอื่นเพื่อนฝูงก็ไม่มีใครคบอยู่ด้วยไม่ได้เราก็เคยได้ยินสุภาษิตจีนพูดไหมน้ำที่ใสเกินไปปลาก็อยู่ไม่ได้
อยู่ด้วยไม่ได้ ฮันแน่
เราก็จะเป็นคนพูดอะไรจริงๆอย่างนั้นนะมันมาทวงหนี้แล้วเรากำลังถ่ายรายการอยู่แล้วเราก็สงสารเขาถามว่ามึงจะเอาเท่าไหร่เราก็เลยโวยวายถ้าเป็นปกติก็ต้องเป็นนิสัยอย่างนี้
แล้วถ้าวันนั้นเขายิงแม่ขึ้นมาทำไง
มึงต้องยิงให้โดนกูเลย
มึงต้องเอา
ถ้ามึงไม่โดนส่วนอื่นกูจะลุกขึ้นมาฆ่ามึง
มึงเป็นมือปืนแบบไหนที่มึงต้องยิงให้โดนเนี่ย มึง
คือแปลว่าถ้ามึงฆ่ากูมึงต้องฆ่ากูให้ตาย
อ๋อ
ฆ่ากูให้ตายอย่าให้กูลุกได้นะ
แล้ วพี่จะให้ผมไปแซวตีนกาแม่แล้วถ้าเขาถีบหน้าผมทำไง
เนี่ยไอ้โอ่ง
What the fuck เฮ้ยแต่เมื่อกี้ปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วคือ the best อันนี้ผมไม่อยากบอกนะว่านี่เป็นครั้งแรกของผมที่ผมเคยกินกั้ง
อร่อย
มันเหมือนกุ้งอะนะ
รสชาติมัน แตกต่างจากกุ้งนิดหน่อย
ผมขอชิมคำโตๆเลยนะ
อ่ะลองดูแต่อันนี้อร่อยมากนะ
มันหนึบกว่ากุ้ง
มันเหมือนกุ้งกับปูรวมกันนะ
มันมีความกุ้งกับปู
แต่ผมคิดว่าถ้าเอาไปทำเมนูที่แบบเขาไปนึ่งหรือไปผัดโดยที่ไม่ต้องเอาไปทอดก่อนมันน่าจะนุ่มหรือเด้งกว่านี้
ใช่
แต่พอไปทอดมันก็ทำให้ตึงผิวขึ้นมา
มันจะแห้ง
แต่ว่าอร่อยนะนี่อร่อยเลย
อร่อย
มาถึงนี่
ปูนี่มาผงกะหรี่
ดูตักเลย
โอ้โหดูเขาบอกว่าเมื่อก่อนแม่จะมาสั่งปูผัดผงกะหรี่ที่นี่
แล้วไงต่อ
เปล่าแล้ว
มึงแล้วยังไง
ก็คือแม่มาถึงแม่ก็เอาไปแต่ปู แล้วแม่ก็ให้เขาผัดอะไรนี่แหละ
แล้วไงผงกะหรี่ทำยังไง
อยู่ที่ใจอยู่แล้วของเราอยู่ที่ใจอยู่แล้วของเรา คือเนี่ยพอกูเห็นนะกูเห็นก็เริ่มรู้แล้วกูไม่กล้าเล่นไง อร่อยมาก
อันนี้อร่อยมากเลย
texture ปูนิ่มมันแบบมันกำลังกรอบ
แล้วไอ้ที่จะชนะกันไม่ชนะกันอยู่ที่อะไร
ผงกะหรี่
ผงกะหรี่
กับไข่ที่ไม่มันต้องไม่สุกเกินไปเนี่ยดูดิเนี่ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ยโอ้ยไอตัวข้างล่างเมื่อกี้แน่เลย ตัวที่กูไปทำความรู้จักไว้ไอ้สมคิด
ผัดซอสลาวาคืออุ้ยดูเนื้อกุ้งดิ
โอ้เนื้อ
อุ้ย
มันจะรสชาติเหมือนผัดผงกะหรี่แต่ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนอันนี้แบบ
มันเหมือนไข่ข้นแล้วไม่ได้วิวไข่ข้นธรรมดาเพราะว่ามันเอามันกุ้งที่อยู่ในหัวมันลงไปผัดใส่ลงไปในเนี้ย โคตรอร่อยเลย
อร่อย
อยากรู้ว่าเดทที่แม่ไปทานอาหารด้วยกันอ่ะแม่ไปทานที่ไหน
เอางี้ดีกว่าจำตอนเดทไม่ได้จำตอนเลิกได้โคตรดีเลย หายไปสัก 2-3 เดือนมานัดเลี้ยงข้าวอาหารจะนัดกูก็จำได้ดีเลยปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวจานเท่านี้แล้วแม่งไฟเดือดปุ๊บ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 กูก็ตักกินนี้ เอาก้มหน้าโคตรอร่อยเลยอะตั้งแต่เดินเข้ามากูไม่ได้มองหน้าแม่งเลยกินอยู่แล้วมันก็พูดว่าเธอยังรักฉันอยู่หรือเปล่า
ฮันแน่โอ้ไดอะล็อก
มือข้างนึงกูถือส้อมไว้อย่างเงี้ยกูอยากเอาเนี้ยแทงมันเอาเนี้ยแทงปากมันมากเลย
ทำไมอะ ก็คำถามมันก็คำถามโอเคนี่
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ของกูกำลังอร่อยมึงมาทำให้รสชาติความเดือดหรือความแซ่บของเนี้ยมันหมดไปเพราะมึงถามว่ามึงกูรักมึงไหมเนี่ย
ยังรักอยู่หรือไม่
มึงคืออาหารที่เย็นแล้วกูเลิกแล้วกูไม่แดกแล้ว
แรงยังเลยแม่
กูก็เลยบอกว่า คบใครก็คบไปนะไม่ต้องรอแล้วกูก็จ้วงจ้วงจ้วงกินกินกินจนหมดนั่นนะกูก็วางแล้วกูก็บอกไปแล้วนะกูก็ไปเลยเวลาเราเลิกกับใครอ่ะเราไปให้สุดซอยมึงเอาเลยเอาให้สุดซอยอย่ามาแบบเก๊ๆกังรู้งี้รู้งั้นคนเราไม่ได้เสียใจสิ่งที่ทำไปแล้วเสียใจกับสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ
แล้วร้านนั้นได้กลับไปกินอีกไหมไอ้ที่แม่บอกอร่อยมากอ่ะ
ไม่กลับไปกินเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันไกล
อ๋อ อุ๊ยพ่อสวัสดีครับโอ้
เฮ้ย
พ่อมาเสิร์ฟเองเลยเหรอ
เมนูพิเศษเฮียมาเสิร์ฟเองเลย
โอ้
อันนี้ก็ ข้าวผัดกวางเจา
ยังไม่มีในเมนูนะ
ยังไม่มีในเมนูเหรอ
โอ้
ยังไม่ได้ออกตัว
กวางเจา
อันนี้คือเราโชคดีมากเลยนะเนี่ย
โหตายแล้วใส่เครื่องไปสัก3 ขีดไหม
อืม
หัวเป็นไง
อืม
มีความคล้ายๆกับข้าวผัดปลาเค็มแต่ว่ามันไม่ใส่ปลาเค็ม
ใช่ใช่
ตักตรงไหนก็โดนเนื้อปูอ่ะ
อร่อยมาก
แล้วก็ใส่กุนเชียงเขาจะมีกุนเชียง
กุนเชียง
หมูแดงเป็นกวางเจาข้าวผัดกวางเจากวางโจวนี่
อร่อยมากครับพี่เอ
เนื้อปูเขาใช้ตรงที่เป็นก้ามเป็นขามันอร่อยมันเด้งมากเลย
นี่คืออะไร
หมูฮ่องกงค่ะแล้วก็นี่เป็นหมูแดงหมูกรอบ
ที่เขาบอกว่าอาหารทานเล่นเนี่ยเหรอ
ใช่อาหารทานเล่น
เนี่ยตรงเนี้ยมันจะฉ่ำๆนะ
ไอซอสด้านบนนี่คือ
มันคือพริกเผาใส่หอมแดงเจียว แล้วก็ใส่งาดูหมูดิ
โอ้ตรงนั้นตรงส่วนอร่อยอะ
มันจะมีติดแบบ มันจะติดมันหน่อยๆนะลองดูหมูกรอบก็ได้
อยากกินแต่ว่ากินไม่ได้แต่ว่ากินไม่ได้
อยากกินไหมล่ะ ดูดิเดี๋ยวแม่จะกินให้ดูนะดูดิดูความกรอบของหมูดิดูดิมันแทรกน้อยเดียวนะแล้วตรงเนี้ยมันเหมือนแบบเป็นความเป็นสามชั้นเนาะ
เพื่อนมึงก็ได้แชมป์ไปแล้วโอ่ง เขาไม่ยึดแชมป์เพื่อนมึงคืนไปหรอก
เกิดรุ่นเดียวกันคือหยุมหัวแล้ว
แล้วดูนี่ดิดูนี่ดิ
จังหวะนี้ โอ่งใจเย็นนะไอ้สัตว์
ดูดิ
อันนั้นช้อนยี่ห้ออะไรตักโดนหมูกรอบเยอะจังเลยอะ
ของมันมามันก็ต้องชิมไงนี่ไม่ได้อยากกินอะไร
พี่เวลาเขาชิมเขาชิมชิ้นเดียว
ครั้งที่เราไปเจอ The Voice กันอะเหมือนแม่แบบพยายามจะไม่กินโน่นไม่กินนี่ไม่กินนั่นมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเหรอแม่
พอเราอายุมากขึ้นอ่ะเด็กๆเวลาจะกินอ่ะจะกินอะไรมึงกินไปเลยกินไปจนถึงมึงอายุแบบกินให้มันหนักหน่วงมึงจะกินแล้วนอนเลยก็เรื่องของมึงแต่ทุกอย่างแล้วมันมีมูลค่าที่จะต้องชดใช้แต่พอเราอายุมากขึ้นอ่ะใจเราปากเราร่างกายมันทำงานคนละอย่างเลยร่างกายมันทำงานมานานแล้วอ่ะนึกออกปะพอวันหนึ่งอ่ะมันจะกินผักสดๆมากๆก็ท้องอืดกินของมันๆมากๆก็ท้องอืดเวียนหัวแล้วกินอ่ะก็ต้องเว้นไว้สัก3ชั่วโมง6ชั่วโมงกว่าจะไปนอนได้เงี้ยอิจฉานึกถึงตอนตัวเองยังเด็กๆอยู่กินมาม่า2ห่อแล้วนอนได้เลยเวลาเจ็บนิดเจ็บหน่อยหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เหนื่อยมากๆนอนตื่นเช้ามาหายแต่ว่าพอแก่โอ้โหอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งบางทีกว่าร่างแบบมันจะประกอบร่างมัน
Recovery มันช้าใช่ไหมแม่
หรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่มันก็เลยทำให้เราแบบสลับกันดีกว่าแม่ว่าเอาจริงๆแล้วอย่าไปสุดโต่งกับมันมากนักไงเราก็สลับกินอ่ะช่วงนี้เราอะเฮ้ยช่วงนี้กูไม่ไหวแล้วกูหายใจไม่ออกกูรูดซิปไม่ได้แล้วนี่กูต้องปลดกระดุมแล้วนี่เสื้อผ้าที่กูใส่ไม่ได้แล้วก็ต้องดูแลตัวเองไปอ่ะ
ที่สุดคนละจานในวัน
ที่สุดเหรอ
โอ้โหอ่ะแบบตอบพร้อมกันเลยไหม
เอาให้มึงเลือกก่อน
ปลากระพงคั่วไข่เค็ม
อันนี้เห็นด้วยของแม่ละครับ
ของแม่แม่ชอบกินไอ้นี้เห็นป่ะพออายุมากๆเราชอบกินอะไรแบบสูงสุดสู่สามัญนี่หอยกระพงชอบกินมากมันอร่อยอ่ะแล้วมันต้องกินหน้ามันอ่ะ
ง่ายๆ มันเรียบๆนะแต่ว่ามันไม่ใช่แบบเป็นเมนูที่ใครก็ทำได้น้ำออกมาเยอะขนาดนี้แล้วยังอร่อยอยู่อะถ้าเป็นของพี่อะตอนแรกนะมองไปที่ปลากระพงแต่พอไปจบที่ไอ้เหี้ยเมนูนี้กูชอบนี้มากนี่หมดไปครึ่งถ้วยแล้วมึงเห็นไหมเนี่ย
อร่อยเนาะ
น้ำ
หมูย่างนั่นเหรอหมูอะไรนะหมู
หมูก็คือหมูแดงอะค่ะ
หมูฮ่องกง
หมูฮ่องกง
วันนี้ขอบคุณพี่กิมด้วยอัปเด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตชีวิตพี่กิมหน่อยหรือว่าตอนนี้แบบเป็นยังไงแต่งงานเมื่อไหร่หรือว่าแบบ รายการมีอะไรยังไงครับ
เอาความจริงไหม
ครับ
มึงควรจะถามแม่ว่าจะตายเมื่อไหร่
จะรีบไปไหน
ก็ตอนนี้ก็จะมีรายการกินรอบวงกับเมาส์อยู่กับปากนะคะที่เป็นรายการทางออนไลน์แล้วก็ร้องเพลงก็ยังร้องเพลงอยู่เรื่อยๆ
ครับ จริงๆแม่กับ YouTube นี่คือเข้ากันมากนะถ้าใครเคยดูคือ skill ปากของแม่เนี่ยมันเหมาะกับ YouTube เหลือเกิน
ยังไงอ่ะ
YouTube ต้องการคนด่าเก่ง
<laughs> จริง
ต้องการคนวิจารณ์เก่งและเขาคือสิ่งนั้นถึงเป็นที่มาของว่าเทพคนแรกของเทพกระยาหารพวกเราเจนนิเฟอร์คิมครั
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ
อ่ะถ้านั่งจริงๆอ่ะมึงลองนั่งชิดๆดิ
<laughs> นั่งแบบเครื่อง
สายการบิน low cost อ่ะ
บินอะไรขึ้นเครื่องบินขึ้นเครื่องบิน
ขึ้นเครื่องบินเฮ้ยมึงต้องขยับอีก
<laughs> ชิดกว่านี้
ขยับโอ้ยเฮียนมบี้แล้ว
<laughs> รัดเข็มขัดรัดเข็มขัด
แล้วเวลาจะกินเขาเสิร์ฟอ่ะพนักงานมาเสิร์ฟสิคะ
พนักงานมาเสิร์ฟโอ่งจะใช้โต๊ะพี่คิมเพราะว่าโอ่งเปิดตรงโต๊ะตัวเองไม่ได้
ตายแล้วมึงไปทำคอนเทนต์บนเครื่องบินไหมเฮียสนุกแน่พวกมึงอ่ะ